หาหน่อไม้อยู่หน้าเจ้าของก่อนเห็นแต่ห้อยมือ ตาก็ได้ ตาปลูกไว้ให้ อีกหน่อหนึ่งทางในนี่ หน่อบักยาว อีกหน่อหนึ่ง อีกหน่อไม้พี่น้อง ฟันเอา เอา ให้น้องก่อน โอ้ย อ๋อ อีกสองหน่อ เป็นหน่อใหญ่ๆ อีกหน่อหนึ่ง ไฟเผาหน่อไม้ ควันขึ้นไปทั้งคนอยู่เนาะบาทนี้เนาะ เออกลับขึ้นมาแล้วกลับขึ้นมาแล้ว อืม โอ้มันไปสุดทางลม อืม หน่อไม้ก็เอาอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละบ่ได้ไปเอาผู้เอาพาคือเพิ่นดอกปีใดก็ได้ เอาแต่อยู่หน้าเจ้าของ ผูกงัวผูกควายแล้วก็เอาหน่อไม้เผา ลุกดีขนาดปะ นี่ มาก เอ้ ลุกดีขนาดเลย เที่ยวเดียวจบเลย เดี๋ยวจบเลย ว้ายถุงมือก็บ่ได้ใส่ โอ้ย เผาแล้วแล้วเด้อบาด รอให้มันเย็นก่อนค่อยสิมาปอก เช้าเมียจะเปิดก่อนค่อยสิมาปอก เผาแล้วแล้วมาปอกตะบาด